เล่นกันเด็กๆอ่ะ
ดูดคอกัน
เล่นอะไร
จับล็อกดูดคอเหี้ยตังโดนเหี้ยตังดูดคอ
ไม่ เอออัน
เหี้ยตังดูดมือกูโอ้โหเหี้ย
อันนั้นน่ะคือแบบ เออนั้นก็คือมันเล่นเล่นไปเหอะไอ้เหี้ยแต่โห
หยุยหยุยป่ะ
เล่นสูตรเล่นเหี้ยมันแบบมันของมีค่าเลยนะ
สัตว์ ไอวินลงตรงไหน มึงก็ขาดดิ
รู้แล้วหมายถึงอ่ะไอ้เหี้ยแต่มันก็ยังเด็กอ่ะ
เหี้ยอย่างฮา อย่างฮา
เดี๋ยวพอโตแล้วมันก็รู้ว่าแบบเอออันไหนไม่ควรเล่นอันไหนไม่ควรเล่น
มีคนลงกับกูเหรอวะ
อืม ไอ้เหี้ยอันนั้นสนิทอย่างเดียวไม่พอนะต้องเหี้ยด้วย
มันยืนยืนยืนเถียงกันอะยืนกันยืนเถียงกันอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว บอกมึงอะแหละ มึงอะแหละ อะไรกูทำตอนไหนอะไรอะไรกูทำตอนไหน ไม่มี ปะบ้านบ้านอื่น
โอ้แต่ไอ้เหี้ยหนึ่งอะเล่นเป็นรอยจริงรอยรถตัวเต็มเลย
มึงใช้ เอ อาร์ เหรอ
เอามึงจะเอเคป่ะล่ะเอ้ยมึงจะเออาร์ป่ะล่ะกูจะเอ
มึง เออาร์เออกูเอ เคกูเอ เค
อ้าว
เอ อาร์ เคาะแล้วแบบตายยาก เอ เค ดิ ตึกตึกหัวสั้นหัวโยก
ไม่มีกระเป๋าอ่ะ
หัวระเบิด กูก็ไม่มีปะ หนึ่งไอวินเมดคิด ข้างหลัง
หน่อย
กูมีละอันนึง อย่าบอกนะต้องให้กูคราฟกระเป๋าอะ เหี้ยเลยนะชีวิตเหี้ยเลยนะ
กูเจอแล้วกระเป๋าใหญ่
ไม่มีว่ะ
นี่อย่างนี้มี
โอ้ยเหี้ยไปเก็บได้ลูกซอง เหมือนพวกคุยไม่เคยได้ใช้เลย
ก็ดีนะว่าว่าใช้ก็
อืม เฮ้ยสัตว์คน
ไหนอะ
กี้เหมือนได้ยินเสียงแบบคนกระโดดอะ
กูไอ้เหี้ย
เป๋าใหญ่ว่ะ
ว่าสุดเอเคอยู่นี่นะ
ไหน
กู เฮ้ยอ๋อเหี้ย ป้ามีกระเป๋ายังมีแล้ว
เออเป๋าใหญ่ด้วย
รอดนี่อยู่แถวนี้
เก็บเงินกู้ไว้กูอะ ไปอยู่บนสะพานดีกว่าเฮีย แม่งครอบคลุมพื้นที่ดิกูชอบ
ควันหลบหนีกู
ไม่มีเฮียเลย อย่ามีเลยเฮียตึกเนี้ย โดนกู บึ้มเฮ้ยมีคนขับมอขับรถว่ะ เออหนึ่งสามเนี่ยกูว่าแล้วทำไมเอาหนึ่งกับสาม สามไม่ถนัดกว่าสอง เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกู
หลังตึกแล้ว
เดี๋ยวกูขึ้นดาดฟ้าไปดู
ว่ากูกระโดดข้ามไปได้วะ
ข้ามไหน
ข้ามตึก ฮะ
ไหนดูดิดูระยะดิ ได้ได้ แต่จะเจ็บหน่อยนะ
อืมอืมเจ็บหน่อย
อือหื อ เนี่ยกูยังได้เลยเนี่ยกูอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย
แต่จังหวะเมื่อกี้มันพลาดไง
อย่างนั้นเขาเรียกว่าลน โอ้ยตึกอย่างสูง
อยู่น้ำอย่างเงี้ย นี่ว่ากูจะเลิกบุหรี่เนี่ยแม่งทำให้เจ็บคอ ทรมานตัวเอง
มันทรมานอย่างนี้
อยู่ๆก็โดนบอกเลิก
เพราะ
เพราะ เน็ตตัดเน็ตหลุด
<laughs> เหี้ยมึงแบบ เรียกว่าแบบไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้เหี้ยสมองสมองอ่ะแบบเหี้ยแบบจริงเว้ยเหี้ยหนักแล้ว
แล้วบอกเลิกเพราะว่าเน็ตหลุด
เพราะ
งงเลย ทำไม ชีวิตนี้
<laughs> เศร้าวะ
ไอ้เหี้ยกูต้องเป็นเจ้าของเน็ตแล้วไอ้เหี้ยถ้าไม่ให้กูอยากหลุดอ่ะ
มึงยิ่งเศร้าเลยเหรอเศร้าเลยปะ
โว้ย เออ เศร้าเลยกูฮาเลยไอ้เหี้ยกูบอกว่า แม่งแม่งบอกว่าโสดแม่งไอ้ไอ้นี่โพสต์ในไลน์โสดเฮ้ยกูเจอคนแรกป่ะอยู่ข้างล่าง
ไหนจะยิง
อ่ะไปดิไปดิ
ตาย
เอ้ยสวยงามมากแบบ
มันยิงโดนมึงเนี่ยเหรอ
อืม ยิงยิงไม่ไม่หัวน่ะ อ่าเลยกูพอกูบอกมันว่าแล้ว ไอ้เฮียดีว่ะเลิกกันเพราะเน็ตหลุดไอสัตว์โคตรฮาเลย กูพิมพ์กูบอกแม่งอย่างเงี้ย
แล้วมันตอบอะไร
มันก็เงียบ
อยากเลิกอยู่แล้วเปล่า
ไม่รู้ เอ้ยแต่ก็ดีตลอดเลยไม่คุยไม่เคยทะเลาะเลยไม่ค่อยทะเลาะแต่ก็ทะเลาะแหละทะเลาะเรื่องเกม
แบบ
เพราะกูจะเล่นไง
ความรู้สึก
แต่ แต่กูว่าโสดดีกว่าวะ
ไม่เหมือนเดิม
อืมจริงๆนะพูดพูดเลยแบบ ไม่รู้อ่ะเหมือนแม่งชินอ่ะ กูอยู่อย่างนี้ได้อ่ะ
ชีวิตอันแสนเศร้าโดนบอกเลิก
เออ
พอเน็ตตัด
ไม่ไม่ไม่
เน็ตหลุด เหี้ย
ไม่ หาไว้แบบ
โอ้โหกูฮากับมึงอีกไอ้สัตว์
มึงลอง มึงลองมึงลองแบบมีแฟนใช่ไหม
เหี้ย เหตุผลมึงก็คุยไอ้สัตว์
มึงบอกมึงลองมีแฟนเอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
มึงลองมีแฟนใช่ไหมปุ๊บ ตอนเนี้ย แล้วแบบแฟนมึงก็ทุกคนแหละเป็นผู้หญิงทุกคนแหละ แม่งไม่ค่อยอยากให้เล่นเกมไม่รู้เป็นควยอะไรทำไมเล่นเกมแล้วเป็นเหี้ยอะไร
อ้าว อ้าวโอ้เพื่อนเฮาปิดเว้ยไอ้วินมึงเอานี่ไป ไม่คิดเอาไปอันมึงมีกี่อันอะ
มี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 
มี
มีอยู่สามสี่อัน
อ่ะอัน
เออไอ้เหี้ยแล้วแบบแม่งมาห้ามมึงเนี่ยตอนแรกกูอย่างเบื่อเลยที่กูมานั่งเล่นเกมกับมึงเมื่อวานปะวะเฮ้ยเล่นกันดึกๆเลยอะ
ฮะ
เออนั่นแหละวันนั้นอะทะเลาะกัน
เพราะอะไร
ไม่เรื่องเรื่องเกมเนี่ยเล่นเล่นเกม
เล่นเกมแล้วพอ
อืม
เน็ตหลุดก็เลยเลิกเลย
เน็ตหลุด มันเอ้ยจบมันเหมือนแบบกูไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบแชทมันอะว่า
ไอวินลงมา
ทำไม มึงจะให้กู สี่จี ไปไหน คือต้องตอบแชทเร็วตอนขนาดไหนไอ้สัตว์
มึงก็เช่าเน็ตสัก
ที่ว่า
สองพันห้าแบบ เฮ้ยรถมา ไอวินมันเห็นกูด้วย ไอวินยิงดิข้างล่างอ่ะ
โดนโดนโดนกูโดน
กูยิงโดนเพื่อนมันกูยิงโดนเพื่อนมัน
ไปกลับไปก่อน กูแอบอยู่ ข้างๆตึก มันจอดมันจอด
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันจอดอยู่ตรงไหนอะ
จะอยู่ข้างตึก ตรงทางถนนน่ะชิดตึกเลย ยิงรถอยู่เหรอ
เปล่าเป็น assassin อยู่บนข้างบน รถพัง มาไอ้สัตว์อยู่ใต้แถวตึกเราเนี่ยแหละ
เนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้ววะ
ข้างล่างเนี่ยมาช่วยกูหน่อยเอออยู่ตรงนั้นแหละ ตาย
ตายปะ
ตาย
ข้างหลังมีคนนึง
เฮ้ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ทางกูอยู่ทางกู อยู่ทางกูมาแล้วรถกระบะ
กูปาหมอบแล้ว
ไม่
โดนหัวไปทีนึงวิน
ลงแล้วลงแล้ววิ่งมาฝั่งนี้ไอ้วิ่งมาฝั่งนี้ป้ายถอยหลังมา
เออนู่นนู่นในป่าตัวนึง
โน่นโน่นฝั่งโน้นตัวนึง วิ่งถอยหลังมาวิ่งถอยหลังมา นู่นเรื่องวิ่งอยู่นู่นสัตว์อยู่ตรงรถอะ
ไอวินหาที่แอบเลย
นี่กูอยู่บนตึกมึงดูด้วย
ไอ้เหี้ยลูกหมดว่ะ มันวิ่งวิ่งเข้าป่าไปแล้ววิ่งเข้าป่าไปแล้ว
เออประมาณ พ่อมึงเล่นยิงรถถังสองคันเลยสัตว์ ป้ารู้ของระวังนะมึงไอ้สัตว์กูมองไม่เห็นนะในป่า
เออกูรูดหมวก
กูนั่งกูนั่งอยู่บนตึกเนี่ย รูดพวกกระสุน เอ อาร์ ให้หน่อยดิ
มีสามร้อยอ่ะ รูดไม่รูดไม่รูดไม่ไหว
กู กูจะหมดแล้วเนี่ย ไหนไหนเออกูลงไปรูดเอง
รูดไม่ไหว
เจ็บปะวะตรงเนี้ยโอ้ยเชี่ยเจ็บอยู่
นี่ศพนี้มีสามร้อยวินแอบแอบดิเข้ามาในนี้
หมดแล้วเต็มเหมือนกันเนาะพอแล้วไอ้เหี้ยถ้าสามร้อยก็พอ
อ่ะ
เหี้ย หมอกมาแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงก็ต้องโดนไล่จากฝั่งนู้นหรือวะ
มานี่ วินขึ้นขึ้นบันไดเหลืองกัน
ขึ้นบันไดเหลืองไปไหน
ไอ้วินนี่ศพนี้
ปล่อยมันเถอะไอ้เหี้ย
มึงเก็บ medkit เก็บเก็บ medkit เก็บ medkit นี่นี่ขึ้นนี่มา รอดอยู่ขึ้นนี่มา
กระสุนมีหกร้อยนัดสัส
ไอ้วินแล้วมึงไปอยู่เหี้ยอะไรขอบนั้นฮะโคตรเห่อเลย มันหาไม่เจอด้วยมันหาไม่เจอแล้ว
ยิงหัว ยิง ยิงกดหัว <laughs> แม่งแม่งแอบอยู่เว้ยมันล้อเล่นมึงไอ้สัตว์มันล้อเล่นมึงมาเก็บศพอีกอีกเหี้ยนั่นใช่ไหม
เออ
มันจะแอบอยู่กันกูว่าซัดหัวเลยกดหัวปุ๊บแม่ง
เก็บมันเก็บสดเพื่อนเพื่อนมันเองอะนะ
เออ มันมันไอ้นี่กูซัดหัวปุ๊บมันจะขึ้นรถกูยิงรถ ที่ชวนยิงรถรถระเบิด แม่งลงลงรถปุ๊บ แม่งก็อยู่ซอกแม่งก็ยังไม่เห็นกู
ไอ้เหี้ยมีคนหนึ่งหมวกแตกไอ้เหี้ยนั่นน่ะวิ่งหนีไปไหนไม่รู้
กูเลย มันไม่มีปืนด้วยวะมีแต่รถ
ไปหนึ่งไอ้วินมีเกาะยังอะ
ยัง
มึงเอาป่ะ
ไม่เอา
เอาที่กูดิ นี่ กูเนี่ย
นี่กูใส่กางเกงอยู่
นี่ ไอ้วินเกาะอยู่นี่
กางเกงขาสั้นไหนวะ
โอ้นี่ไง เออดิวินโดนโกว่าขาสั้นตรงตูดเขียนว่าแบงค์
อันนี้ต้องตูดลายไฟ
พี่รูดกันกง
เฮ้ย อ๋อเครื่องบินเครื่องบิน
ไหน อยู่ใต้ร่มเงาดีสุด เดี๋ยวกูดูทางคงทางขึ้นแล้วกัน เฮ้ยมาแล้ววิ่งมาแล้วไอ้วิน
เฮ้ยกูเจอแล้ว
วินถอยก่อนได้นะ ไหนมันอยู่ไหนวะ
อ๋อน่ะ
เอ้า
อ๋อ ดูไง
อยู่หลังรถนั่นแหละมั้งไหนวะ
อ๋อหลังรถน้ำมัน
วินถอยก่อน อันนึงกูมีระเบิดอีก แม่งหนีแล้วแม่งต้องหนี มันแก๊สพิษกูไปเนี่ย
หลังรถกระบะ
อืม ไอวินไอวินมึงคุมมุมนั้นไว้นะ
ไปนู่นแล้วหลังรถนู้น
หลังรถไหน
กระบะฝั่งนู้นอะที่กูยิงอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยฝั่งนู้นยิงกู
ไอวินมีคนยิงมามีคนยิงมาไอวินหมอบหมอบกดแซดกดแซด ตาย
เกือบตาย เฮ้ยใครยิงอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ไอเหี้ยหมวกแตก
ไฟหลบหลบไฟหลบ
หมวกแตก
ตายไหมเนี่ย
ไม่ตายวินมันกำลังวิ่งขึ้นมามันกำลังวิ่งขึ้นมา
มันขึ้นมาหากูปะ อะไรวะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
แป๊บนึงกูดูให้อยู่ มันยังไม่วิ่ง
มันอยู่ตรงไหน
นี่มันอยู่ใต้สะพานอยู่ใต้สะพาน
ฝั่งนู้นมี โอ้หนัก
ไหนวะ
ใต้ตีนมึงก็มี
เอออยู่บนนี้แหละไอ้เหี้ยคุ้มสุด ยิงมุมกดได้ไหนวะตรงไหนวะ
โดนโดนโดนหมวกหมวกแตก ใต้สะพานมึง
เออเออ เดี๋ยววิ่งอย่าเพิ่งยิงก็ได้
นี่สัตว์มาอยู่ดิมาเป็นหมอกด้วยกันมา เฮ้ยยังเรารอด
ใช่เหรอ
เออเฮ้ย โดนแล้วอ้อ
หมวกหมดยังมึงอะ
หมดแล้ว
ตาย
ไอ้เหี้ยใต้สะพานใต้ตีนเรานี่ยังไงเนี่ย
เฮ้ยไอวินมาอีกแล้วตัวนึง
มีคน ไหนไหน
อ้าว
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนอยู่ใต้สะพานเราใช่ปะ
นี่ เออ
เออรอปล่อยมัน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 ก่อนปล่อยมันก่อน
โอ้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 เฮียขึ้นมาแล้ว ไอวินขึ้นไปหามึงแล้ว
โอ้ตายไอ้ที่หมวกหลุดแล้วป่ะไอ้ที่เนี่ย โอ้เลือดน้อยแล้วเออเลือดเหลือสามห้า
ตาย สกูปั๊มยาอยู่
มันไหวที่ยิงกัน <laughs> ยิงกันกระจุยเลย
ไอ้เหี้ยพอมุมได้เปรียบแล้วโคตรโหดเลยว่ะ
ไหนกูยิงกูยิงไปกี่ตัวก็ไม่รู้อะแป๊บนึงนะก็ไปกินน้ำแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้ยเฮีย เอ อาร์ แล้วห้าร้อยนัด เอ็น ดับเบิลยู ไปแล้วไปแล้วเด้อ ตีนแตกตีนแตกตีนแตก ตีนแตกค่ะตีนแตก ตีนแก ติ๋งแตกค่ะ โอ้ ไปแล้วโว้ย รถปะวะ ไม่ใช่สิ วิ่ง โอ้ รถ เปล่าไม่มี ไปสิ หมอกมาแล้ว หมอกมาแล้ว หมอกมาแล้วค่ะหมอกมาแล้วค่ะหมอกมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เออเฮียรอด ในค่ายรอดไหมวะ ไปแอบในค่ายเลย แล้ว อืม มีรถกองนั้นแน่ๆไปแล้วรถไปแล้ว เฮ้ยน่ากลัว W W โอ้โห
โหลได้
เออ
มาจบยัง
เหลือยี่สิบคน
เออกูเยี่ยมมัน
ไอ้เหี้ยมันจะมี ไม่ใช่สิ วิว ไอ้เหี้ยมันยิงกันตรงไหนวะเนี่ย มันต้องมีคนหลุดออกมาจากค่ายแน่ ตอม X Steel Series
เออมาแล้ว เห็นที่ทาง เอ เอ ไม่บอกมันจะดีเน็ตให้ได้นานแล้วเนี่ย
รอดมาไหมเนี่ยเนี่ย แต่หมิ่นมากเลยนะไอ้สัส
เฮ้ยหกอ่ะ
สัตว์สิบเจ็ดคน ยิงไปกี่คิวแล้ววะเนี่ย จะรู้ได้ไงวะเนี่ย มึงกี่คิวอะวิน
ฮะ
มึงกี่คิวอะ
คิวที่เหรอเฮ้ยกดโซโล่เฉยเลย
เออ มึงลงไปก่อนก็ได้
ยังอ่ะ จะฟังเพลง
เออ ไอ้นายฮีเจอกูแน่ แม่งยิงกันตรงนู้นพอดีเลย สัตว์ทะลุหมอกมาเลย ยิงไส้ปิ้นเลยสัตว์นั่น อินเดอะหมอกมึงเนี่ย มึงมันอินเดอะหมอก อะไร อะไร มึงนี่มันอินเดอะหมอกจริง เฮ้ยอะไรเนี่ย สัตว์กูเจอสองตัวนะ
แต่มันว่ะ พอใส่หูฟังแล้วแม่งมันมันได้ยินอ่ะ
กูเจอสองตัวนะ หายไปไหนหนึ่ง สัตว์กูสัตว์ตายแล้ว
เฮ้ยตึกตึกไอ้ที่นั่นขี้โกงอยู่ไอ้บ้ายที่แม่งเดินขอบได้อ่ะ
ตึกอยู่ สูงสุดอะนะ
เออที่มันเดินขอบได้อ่ะ
มึงตกมาเสียเลือดปะ
ไป
มึงอะ
เสียนิดหน่อย
ไม่เจ็บเท่าไหร่อะ
เออแต่อยู่อยู่แบบแม่งมองไม่เห็นมันมีที่แอบแบบตามซอกด้วยเว้ยหน้าต่างอ่ะ มันโกงอ่ะไอ้สัส
เฮียแม่งวิ่งวิ่งทะลุหมอกมาเลยสองคน
ไอ้บ้ายโกง ฮะ
แม่งวิ่งทะลุหมอกมาสองคนกูเก็บไปหนึ่งเฮียอีกตัวหนึ่งหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
อืม
เฮ้ยสัตว์นั่นปะน่ะ
กูชงน้ำแดงมาแดก
โห เอ เค แม่งเถื่อนดีว่ะ สอย เอ เค แม่งมาว่ะ มันออโต้ด้วยแหละมั้งกูเลยชอบ
อืม แต่ก่อนกูก็ชอบ เอ เค อ่ะ
คลิกนิ้วจะหักอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เมื่อก่อนชอบมาก เอ เค หายาก
แต่เดี๋ยวนี้หาง่ายกลายเป็น เอ อาร์ แทน
อย่างนี้หาง่าย เอ อาร์ ครับดีมันดีคนละแบบ เอ อาร์ มันยิงไกลได้
โบสถ์เหรอ ยิงด้วยยิงกันในโบสถ์ ยิงกันในโบสถ์จริงๆด้วยจริงๆด้วย อืมเก็บสอง ตรงนี้ไรเทียมทานจริงๆ เอาว่ะ โอ้ ไอ้แม่เย็ด คุยมีสองตัว เชี่ยนะเอ้ยน่าเถิดดูก่อนว่ะ กี่คิววะเนี่ย
อี
กี่คิวอะ
อะไรวะ
เอาไม่รู้ด้วยว่ากูยิงไปกี่คิว
กูไม่บอก
เขาไปนับในคลิป